สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับกลับสู่ Billionaire Dream Car วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับรถสกูตเตอร์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดจาก Tata Electric Scooter ปี 2025 ที่กำลังสร้างกระแสแรงมากในวงการรถ EV 2 ล้อ ดีไซน์ล้ำสมัยทันสมัยสวยเฉียบ Tata Electric Scooter มาพร้อมไฟหน้า LED สุดคมตัวถังเพรียวลมและรายละเอียดพรีเมียมทุกมุมมอง เรียกได้ว่า Tata ไม่ได้ทำแค่รถใช้งานธรรมดาแต่ใส่ใจในความหรูหราและลุคที่โดดเด่น ด้านสมรรถนะตัวมอเตอร์ไฟฟ้าทรงพลังสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 90 กิโลเมตร ชั่วโมง และวิ่งได้ไกลถึง 120 กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้ง เหมาะทั้งสำหรับการเดินทางในเมืองและออกทริปสั้นๆ ในวันหยุดรองรับระบบชาร์จเร็วสามารถชาร์จจาก 0 ถึง 80% ได้ภายในเวลาไม่ถึงชั่วโมง ภายในมีหน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน ระบบนำทาง GPS และโหมดการขับขี่ที่หลากหลายทั้งในเมืองสปอร์ตและประหยัดพลังงานพร้อมระบบความปลอดภัยล้ำสมัยทั้งเบรกดิสระบบเบรกแบบ Regenerative และระบบป้องกันการขโมยอัจฉริยะ Tata ตั้งใจวางราคาสู้คู่แข่งโดยตั้งเป้าไม่เกิน 1.2 แสนบาทซึ่งจะกลายเป็นคู่แข่งตัวจริงของ Ather Ola และ TVS EQ พร้อมระบบสนับสนุนครบทั้งสถานีสลับแบตเตอรี่และระบบชาร์จที่บ้าน การผลิตคาดว่าจะเริ่มกลางปี 2025 และส่งมอบไม่นานหลังจากนั้นนี่อาจเป็นหนึ่งในรถสกูตเตอร์ไฟฟ้าที่เปลี่ยนเกมของตลาดอินเดียเลยก็ว่าได้ ขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Billionaire Dream Car แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า อยากได้เวอร์ชั่นเสียงพากย์ไหมครับ